นี่ครับเครื่องคาบูนะสตาร์ททีเดียวติดนะครับสุดจริงเครื่องคาบูนะเนี่ยสตาร์ททีเดียวนะเนี่ยติดเลยอ่ะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นี่ครับตอนนี้ผมอยู่กับรถหนึ่งคันนะฮะในงานออโต้ซาลอนนะครับนี่เป็นรถของคนมาเลย์นะครับที่ขับมาที่ไทยเลยนะครับอยู่กับเจ้าของเขาพอดีนะฮะสวัสดีครับเพลโลสวัสดีครับผมมาเลเซียมาเลเซีย what is your name uh, I'm Chen Chen, Chen. oh you are from where โปตอนโปตอนสากะโปตอนสากะ มิสูบิชิ Can you show engine? อ๋อโอเคโปรตอนซากะมีมิมิสูแชม engine อ๋อสเว็บสเว็บมิสูแชม engine ไม่ไม่ใช่ original original มิสูโปรตอนรีเบสมิสูบิชิอ๋อโคโคโคทู คอร์บูเรชันอ่าคอร์บูเรชันอ๋อบีเนชเนอร์คาเมเลเซียอ๋อโปรตอนแต่ว่า uh. เป็นเป็นเครื่องของมิซูเป็นอ่าคาบูเรเตอร์อ่าคาบูเรเตอร์คาบูเรเตอร์นะครับคันนี้ขับรถ ur, คาบูนะฮะแล้วมาเที่ยวที่ไทยนะครับโอ้โปรตอนนี่รถมาเลเซียนะครับ uh. โอ้แล้วโคเขามีการโคในเรื่องของเครื่องยนต์กับทางมิซูนะครับอ่าเขาเรียกว่าโคดโคดเอนจินโคดเอนจินโคดอ่ออ 4G ๋อเครื่อง 4G อ่า 4G โอ้ 4G นะฮะ What a What about modify เอ uh, ่อ original original. original only stock engine อ่า stock engine โอ้ stock p i s t original n no o v e s z e o r i stock engine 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 กิโลเมตร How าเท่าไมล์นี่กิโลเมตรก็เท่าไมล์นี่กิโ three hundred k three hundred k หูยสามแสนเลขไมล์สามแสน,สแสนพระเจ้าเครื่องคาบูนะครับขับมาไทยด้วยนะคันนี้สุดจริงนะฮะนี่เมื่อยน,นะฮะให้ให้ถือมีไมค์ทำไหมนี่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 ทำก่อนคทำก่อนทำก่อนนี่คนระับเครื่องคาบูนะ how many horsepower stock engine uh, I think Uh, I forget I think 60 to 90รอบ90 I think 90 90อือ in the future you wanna modify no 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 I keep a l r e a d y keep ori เลย road trip road chip road chip อ๋อเขาเป็นสายท่องเที่ยวนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยอยาก modify คันนี้เท่าไหร่นะฮะอ๋อ not only modify the the brake oh อีเวออีโวอร์สาม evo3 อ่า evo3 สปริงบอร์ดนี่โรโตเออคาลิเปอร์โอ้เบรกคาลิเปอร์ฟอร์ม evo3 อ่าฟอร์ม evo3 evo3 นะครับ te37 วิวอ่า te37 เอ็นเออทีสเปร์เออมิสูมิสูเอตนามิสูอ่ามิสูเอตนากอเรียเรียเบรกเรียเบรกมิสูบิชิ original original drum ออริจินัลดัมเบ้อ๋อนี่เขามีการ m o ดิฟายโมดิฟายมีโมดิฟายโมดิฟายจากดัมเบิ้ลทูดิสเบลอ่าสายเขาเป็นแบบว่าสายท่องเที่ยวนะครับก็เลยแบบว่ามีการอัปเดตอัปเกรดระบบความปลดภัยนะ c o l เลอ o ์วัดวัดวัดโค้ดคัลเลอร์อ๋อล y ไอไอสเปรย์ไปเซลฮะอ่ายูเพนยูเพอ่อฟอร์มยูเซลาโอ้โหทำสีเองนะครับ โห oh, สุดจริงนะฮะทำสีเอง Can you show interior? Interior o r orig original original o i no, or n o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  o g i n o l o n o r i i l i o r i o o r n o o a l o l o g o l o l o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  l l o l o o l o o l o r o o l s a o original a a a i โอ้โหเลสซิ่งนะเลสซิ่ะโอ้ขับซิงนะโอ้คอมเบิลเออ no r ริปไอ่ใช้อ a อ๋อ this time ไปเ o า o ลนไอ่นอ่าเ h a n g น for าะอุ n อ่น short d r i v okay long distance อ๋อ one t h o u a n d f r e r o m Kuala l u m เ u r t h o u a n d f i อโ ฟอร์มเคลทูแบงคอกโอ้วอเตอร์เบลยัวชิป I m y g h r e t r e a t this one นี่นะครับคือสถานที่ที่เขาอ่ะไปมาแล้วนะฮะสุดจริงนะครับโรดทิปนี่โอ้สองสูสองสี่ปีนี้ที่ผ่านมาเลยโอ้โหนี่นะครับว้าว วันเดอร์ฟูล KL KL เอ่อฮันไนคาบิภูเก็ตอานงเอ่อแบงก์ก็แบงก์ก็โอ้โหนี่คือเขาไปหมดแล้วไปภาคเหนือด้วยไปเอ่อแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนโอ้โหโกลรเทนทรานเกอร์โอ้สามเหลี่ยมทองคำอ่าเอ่อเมียนมาลาวฮะโอ้ระบวนกับอ๋ออยู่ท็อปน็อต คือโก Golden t แองเกิลอ cool. cool. really cool, uh, ่าไไออวนลค์ดูไล์นอตออฟไทยแลนด์โทเกะโทเกะนี่นะครับนี่คือรูทเส้นทางนี่เขาเดินนี่เขาเดินทางอ่าเท่าไหร่นะวันกิโลเมตรเออนี่นี่เอ็กเอ็กเท่าสั้นเอ็กเท่าสั้นเอ่อวันมัน โอ้เธอที่เดยนะนี่โอ้สุดยอดกูดชอบสุดจริงเ้ยเราเป็นคนไทยเรายังไม่เดินทางอะไรขนาดนี้เลยนะเนี่ยนี <But> ่มาลูมาล้อแล้วนี่เลยจ้าวันอาบอวาน next plan r o ท d t r december ลาว december ทูลาวโกทูลาวโอ้เคลฟอมเคลฟทูลาว เซมคาใช้รถคันนี้ด้วยนะครับนี่คือรถคันนี้นะเขาใช้เดินทางตลอดนะมาเลเซียทูเปอร์เซนต์ไดเรนวันเปอร์เซนต์วันไดเวอร์วันไดเวอร์ไดเนโอ้ขับคนเดียวด้วยนะ30วันขับคนเดียวแ0 0พันวอลโล่ยอมเลยฮนะแล้วเครื่องคือเครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมเมื่อคาบูด้วยออริจินัลออริจินอลอ๋อออริจินัลเว่อร์ Thank you, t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 hank you. Okay. Oh.